สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิต การต่อสายอินเทอร์เน็ตหรือสาย LAN อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี เช็คแลม ครีมตัด หัว สาย LAN แล้วก็ครีมย้ำสายครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นแรกปอกสายประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ข้างในสายก็จะมีไส้ในอยู่ประมาณ เอ่อ แปดเส้น โดยการเราจะต้องเรียงสีนะครับ เรียงสี ทั้งแปดเส้นใหม่ โดยจะเรียงจาก ขาวส้ม ส้ม แล้วก็ ขาวเขียว น้ำเงิน แล้วก็ขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาล นี่ครับ ขาว ขาวส้มส้ม ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว แล้วก็ขาวน้ำตาลนะครับ ให้เราเมื่อเรียงเสร็จแล้วให้เราทำการรีดสายให้มัน เรียบนะครับ รีดสายให้เรียบเลยนะครับ เมื่อรีดเรียบแล้ว เราก็ตัด ออกไป ให้มันเท่ากัน แบบนี้ แล้วใส่หัวได้เลยครับ ตอนใส่เราจะต้อง กลับหัว ตรงที่มีเดือยนะครับ ลงนะ แล้วก็ใส่เลยครับ ค่อยๆใส่ ดันเข้าไปให้สุด ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ เมื่อดันเข้าไปสุดแล้ว ย้ำเลยครับ มันก็จะไม่หลุด เดี๋ยวเรามาทำอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ปอกสาย ประมาณหนึ่งนิ้ว มันจะมีเชือกบางๆอยู่ ให้ตัดออกเลยครับ ไม่ใช้มัน เรียงเหมือนเดิมครับ ขาวส้ม แล้วก็ส้ม แล้วก็ขาวน้ำเงิน ส้มส้ม ขาวเขียว น้ำเงิน แป๊บนึงนะครับ ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว แล้วก็ขาวน้ำตาล น้ำตาล เรียงเสร็จแล้วก็รีดสายเลยครับ นะครับตัดครับ ตัดออกไปประมาณนึง ไม่ต้องสั้นมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ถึง ใส่หัวครับ ขาวส้มๆ ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว แล้วก็ขาวน้ำตาลน้ำตาล เข้าครับ โอเค พยายามกดลงไปให้สุดนะครับ ย้ำนะครับ นี่ครับ เรามาทดสอบกันครับว่าใช้ได้ไหม อันนี้คือเครื่องเช็คนะครับ เสียบเข้าไปเลยทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ เสียบแล้ว ถ้าเปิดเทสปุ๊บ ไฟติดทุกดวงเรียงเรียงกันไป แปลว่าใช้ได้นะครับ นะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการย้ำสาย LAN สายอินเทอร์เน็ต ผมนายอำนาจ จันทร์ศรีวงศ์ขอบคุณครับ